ค่ะในนามจังหวัดกาญจนบุรีนะคะก็ขอเรียนว่าการจัดอบรมโครงการกู้ชีพกู้ภัยทางน้ำให้กับนักท่องเที่ยวนะคะ ของจังหวัดกาญจนบุรีนะคะโดยความร่วมมือของโรงพยาบาลนะคะท่ากระดานแล้วก็ประธานชมรมท่องเที่ยวศรีสวัสดิ์แล้วก็หน่วยงานทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะก็ถือได้ว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งนะคะเพราะศักยภาพในด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดกาญจนบุรีก็คือเรามีแม่น้ำที่สวยงามนะคะธรรมชาติที่สวยงามแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวที่อยู่ใน ติดแม่น้ำนะคะซึ่งการอบรมครั้งนี้ก็จะตอบโจทย์ในเรื่องของการสร้างความเชื่อมั่นความปลอดภัยความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวในจังหวัดกาญจนบุรีนะคะเรา คิดว่าการอบรมครั้งนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่ง ที่จะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ก็คือเรามีบุคลากรที่ได้รับการอบรมทั้งนี้160 คนอยู่ตามสถานประกอบการแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวนะคะของจังหวัดกาญจนบุรีนะคะเราพร้อมที่จะรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมานะคะเรื่องความปลอดภัยเราคิดว่าหายห่วงค่ะ
ค่ะแน่นอนค่ะการฟื้นฟูประเทศด้วยการท่องเที่ยวนะคะปัจจัยสำคัญที่สุดคือเรื่องของความปลอดภัยและการต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างเป็นมิตรนะคะแล้วก็มีความรู้ของการที่ เจ้าบ้านมีความรู้ก็จะสร้างความเชื่อมั่นและความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวนะคะ ไม่ใช่เพียงแต่แค่เรามีกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวหรือว่ากิจกรรมที่มากระตุ้นเท่านั้นตัวบุคลากรนี่มีความสำคัญมากที่สุดเลยค่ะก็จะเกิดให้ความประทับใจแล้วก็บอกต่อให้เกิด การเดินทางเข้ามาในพื้นที่ของเราเนี่ยซ้ำแล้วซ้ำอีกอะนะคะ
ครับก็ต้องขอขอบคุณนะก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทางชมรมนะฮะท่องเที่ยวอำเภอศรีสวัสดิ์นะครับที่รวมกันเป็นเครือข่ายเพื่อสร้าง ความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวโดยกำหนดจัดให้มีการฝึกอบรมตามโครงการกู้ชีพกู้ภัยเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับด้านความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวนะครับที่เดินทางมาท่องเที่ยวในเขตอำเภอศรีสวัสดิ์โดยมีความร่วมมือภาคีเครือข่ายก็คือทางโรงพยาบาลท่ากระดานนะครับแล้วก็หน่วยงานภาคีเครือข่ายได้แก่สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดแล้วก็สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดรวมถึงบุคลากรทางด้านการกู้ชีพขององค์กรมูลนิธิในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีความชำนาญสร้างความชำนาญให้กับบุคลากรซึ่งอาจจะเป็นพนักงานใหม่ไม่มีความรู้ความเข้าใจ ด้านการช่วยเหลือนักท่องเที่ยวเมื่อประสบเหตุนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอุบัติเหตุทางน้ำหรืออุบัติเหตุที่อาจจะเกิดโดยไม่คาดคิดนะครับ
ครับการจัดอบรมครั้งนี้นะครับก็ เป็นการอบรมที่มีความร่วมมือจากหลาย ๆ ภาคส่วนนะครับ โดยเฉพาะเครือข่ายของ การท่องเที่ยวนะครับ ที่ทำให้เราสามารถเข้าถึงผู้ป่วยได้เร็วได้ถูกต้อง แล้วก็ทำให้การรักษาผู้ป่วยที่เกิด อุบัติเหตุ โดยเฉพาะในแพพักรีสอร์ทต่าง ๆ ให้ได้รับการรักษาที่ถูกต้องตามมาตรฐานนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของ เครือข่ายที่เราสามารถ ดูแลคนในพื้นที่ของอำเภอศรีสวัสดิ์ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ
เอาละครับคว่ำปุ๊บลงไป โอเค มีคนจมน้ำตะโกนช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนมามุงแล้วครับ หยิบไม้ บอกเขา คุณฉันมาช่วยแล้ว เตรียมรับไม้
ท่าน คิดว่าการจัดหลักสูตรอบรมแบบนี้มีประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะ
ครับมันก็มีประโยชน์ครับว่าตามภารกิจของศูนย์กู้ภัยอุทยานแห่งชาติ ที่ 5 จังหวัดกาญจนบุรีก็ดำเนินการตามข้อสั่งการของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ ในการที่จะมีการ ช่วยชีพขั้นพื้นฐานก็คือ CPR แล้วก็การ ใช้เครื่องฟื้นคืนคลื่นหัวใจด้วยไฟฟ้า อัตโนมัตินะครับก็มันก็และที่สำคัญหนึ่งก็คือทุกอุทยานณปัจจุบันนี้ก็มีเจ้าที่ที่ประจำศูนย์กู้ภัยอุทยานแห่งชาติทุกแห่งนะครับ เพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว และก็ ผู้ที่เข้ามาใช้บริการให้กับอุทยานแห่งชาติครับผม
ครับสำหรับการอบรมในครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นมากๆนะครับใน สถานที่ท่องเที่ยวนะครับเพราะว่าการดูแลนักท่องเที่ยวหรือการช่วยเหลือนักท่องเที่ยวเนี่ย เป็นสิ่งที่แหล่งท่องเที่ยวเนี่ยควรที่จะมีนะครับบุคลากรหรือว่าบุคคลที่อยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยจะเป็นบุคคลแรกๆที่จะพบผู้ประสบเหตุนะครับ เพราะว่าการได้รับการฝึกอบรมแล้วเนี่ยก็จะทำให้การช่วยเหลือเนี่ยเป็นไปอย่างถูกต้องถูกวิธีนะครับลดการสูญเสียครับแล้วก็สามารถ พาผู้ป่วยเนี่ย ดำเนินการไปรักษาได้อย่างปลอดภัยครับจึงการอบรมครั้งนี้จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นและเป็นการยกระดับ มาตรฐานความปลอดภัยของแหล่งท่องเที่ยวอำเภอศรีสวัสดิ์และจังหวัดกาญจนบุรีรวมถึงสร้างความเชื่อมั่นนะครับสร้างภาพลักษณ์ที่ดีในการท่องเที่ยวของจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ค่ะ ในฐานะที่เป็นประธานชมรมท่องเที่ยวศรีสวัสดิ์นะคะ ทางท่านประธานคิดว่าการจัดอบรมครั้งนี้ได้ประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะ
ค่ะได้ประโยชน์สูงสุดเลยค่ะเพราะว่าเป็นโครงการดีๆนะคะที่ช่วยส่งเสริมนะคะแล้วก็ยกระดับการท่องเที่ยวนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการหรือนักท่องเที่ยวนะคะก็ได้ประโยชน์สูงสุดในกรณีของผู้ประกอบการนะคะก็คือเป็นการอบรมที่ทำให้ผู้ประกอบการได้ทราบถึงขั้นตอนการช่วยชีวิตนะคะวินาทีชีวิตที่จะทำให้ผู้ที่ประสบอุบัติเหตุนะคะ ได้รับการช่วยเหลืออย่างถูกต้องทันท่วงทีนะคะ แล้วก็สำหรับนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็จะรู้สึกอุ่นใจนะคะ